หลังจากผลงานที่ Red Bull Ring วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเส้นทางของเป็กโก้ บันญาย่าที่ฮังการี แม้ผลลัพธ์จะดูธรรมดา อันดับที่ 9 แต่เบื้องหลังเต็มไปด้วยความพยายามและการปรับตัวครั้งใหญ่ บันญาย่าออกสตาร์ทจากกริดที่ 13 และจบการแข่งขันในอันดับ 9 แม้ความกดดันสูง แต่สิ่งที่น่าจับตามองคือ การปรับเซตอัพครั้งใหญ่ของทีม Ducati สำหรับนักบิดที่กำลังหาฟอร์มไม่เจอ การปรับเล็กๆ อาจไม่เพียงพอ แต่ครั้งนี้ทีมเลือกปรับทุกอย่างในระดับเซนติเมตร ทั้งองศาโช้ค ความสูงของแฮนด์ การกระจายน้ำหนักของรถ บันญาย่ากล่าวว่า หลังปรับครั้งนี้ ผมรู้สึกเหมือนกลับมาเป็นเจ้าของรถอีกครั้ง ความเร็วของเขาอยู่ในระดับโพเดียม นี่คือจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการกลับมาสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยม แม้จะมีความผิดพลาดระหว่างการแข่งขัน เช่นการเบรกพลาดไป2ครั้ง แต่บัญญาย่ากลับมองว่าความรู้สึกเต็มไปด้วยพลัง ขณะพยายามไล่ตามกลุ่มผู้นำ สิ่งที่เขาขาดหายไปคือ ความมั่นใจและความรู้สึกที่กลับมา นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอันดับ แต่คือชัยชนะทางจิตใจ ในแง่เทคนิค ทีม Ducati ใช้วิธีปรับสปริงและอัตราแรงกดโช้คทำให้บัญญาย่าสามารถเข้าโค้งเร็วขึ้น และควบคุมรถได้ดีขึ้นเมื่อใช้ยางสลิกเต็มรอบ นี่คือส่วนหนึ่งของเหตุผลที่ทำให้เขารู้สึกกลับมาเป็นเจ้าของรถอีกครั้ง ในเชิงสถิติ ผลงานอาจดูห่างไกลจากเพื่อนร่วมทีมมาร์ค มาเกส ซึ่งชนะต่อเนื่อง 7 สนามทั้งเรสหลักและสปรินต์ แต่สำหรับบัญญาย่าการกลับมารู้สึกเชื่อมั่นอีกครั้ง ถือเป็นชัยชนะเล็กๆ นักบิดหมายเลข 63 ย้ำว่า เขาไม่เคยสงสัยในศักยภาพของตัวเอง และไม่ได้มองว่าปัญหาเกิดจากจิตใจ เขารู้ว่ารถ GP25 ปีนี้มีข้อจำกัดบางอย่างที่ GP24 ไม่มี แต่แทนที่จะยอมแพ้ เขากับทีมเลือกทางออกที่ดีที่สุดในสถานการณ์นั้น คือการแก้ปัญหาให้ได้ภายในปีนี้ เพื่อวางรากฐานสำหรับปีหน้า การปรับเซตอัพครั้งใหญ่ และความมุ่งมั่นของนักบิดและทีม คือบทเรียนสำคัญจากสุดสัปดาห์นี้ แม้บางคนอาจมองว่าอันดับ 9 ไม่ใช่ผลงานน่าประทับใจ แต่สำหรับบัญญาย่า นี่คือสัญญาณของการกลับสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ปัจจุบันเขาอยู่อันดับ 3 ตารางคะแนนสะสม เก็บไป 228 แต้ม และอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า ที่สนามคาตาลุนญาประเทศสเปน ผลลัพธ์จากสนามนี้จะช่วยให้เขากลับขึ้นโพเดียมได้อีกครั้งหรือไม่ ส่วนเพื่อนร่วมทีมมาร์ค มาเกสยังคงแรงไม่หยุด ชนะไปแล้ว 7 สนามติดต่อกัน หนทางสู่แชมป์โลกสมัยที่ 9 อาจตัดสินที่มัคคาตาลุนญาคำถามที่หลายคนสงสัย ทำไมรถเหมือนกันแต่ผลงานต่างกัน นักวิเคราะห์มองว่า บัญญาย่ายังมีความเร็วเท่าเดิม แต่ความแตกต่างเกิดจากการปรับตัวและความเชื่อมั่น และนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากในคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ